ด่านที่2โดยด่านนี้นะครับพวกเราจะต้องเดินเข้าบ้านร้างแห่งหนึ่งนะครับซึ่งเคได้ไปพบกับสิ่งมหัศจรรย์ด้วยในบ้านร้างอันนี้นั่นก็คือตุ๊กตาลูกเทพนะเคบอกเลยเดี๋ยวเคจะมีเรื่องมาเล่าให้ทุกคนฟังด้วยเกี่ยวกับวีรกรรมของมันนะซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ตอนที่เคเข้าบ้านร้างนี้มาครั้งแรกใช่ไหมตอนแรกอ่ะผมก็สังเกตแหละเห็นตัวตุ๊กตาแต่ว่าเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากใช่ไหมเราก็เดินผ่านตัวตุ๊กตาตามปกติเลยแต่สักพักอ่ะเคอ่ะตอนแรกเดินมากับเพื่อนใช่ไหมเราก็ไม่เห็นเพื่อนแต่ว่าเราอ่ะก็เดินตามทางไปเรื่อยๆพอเดินไปสักพักอ่ะมันมีช่วงนึงที่เราอ่ะแยกทางกับเพื่อนซึ่งในระหว่างที่เราเดินอยู่ไปเดินไปมาเราก็ได้ยินเสียงเพื่อนนั่งกรี๊ดด้วยแต่ว่าเราอ่ะได้ยินไม่ชัดแต่เราก็แบบว่าพอหันกลับมาใช่ไหมเราไม่เห็นเพื่อนแต่เห็นตุ๊กตาซึ่งณตอนนั้นอ่ะยอมรับตรงๆเลยว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เราเห็นไปซ้ำไปซ้ำมามากคือในระหว่างที่เรากำลังเดินอยู่อ่ะเราจะได้ยินเสียงแบบฮิฮิเฮเฮอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ซึ่งมันเป็นเสียงเด็กกระโปรงอ่ะซึ่งเราหันมาเราเจอตุ๊กตาเข้าใจ feel เคไหมว่าเราก็จะเริ่มแพ้เสียงในหัวจนแบบว่าเราอยากจะแบบเฮ้ยตุ๊กตาเหี้ยนี่กูอยากไปเตะทิ้งจริงๆเลยจนเราก็ไม่ไหวแล้วใช่ไหมขอลองหน่อยได้ไหมจากนั้นแหละมีเสียงคนตายได้พูดมาไอ้เคยาไม่งั้นมึงจะเป็นแบบกูจนเราช็อกว่าแบบฮะเดี๋ยวนะเพื่อนนายตายแล้วเหรอเพื่อนบอกใช่ไงกูทำแบบมึงอะแหละ <laughs>